สรุปข่าวสำคัญที่มีผลกระทบต่อตลาดเชิงลึกเดือนพฤศจิกายน การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายน 2024 ส่งผลให้โดนัลด์ ทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งอีกครั้งนโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์มุ่งเน้นการลดภาษี และการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอย่างไรก็ตามนโยบายดังกล่าวอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อเงินเฟ้อและหนี้สาธารณะของสหรัฐนักลงทุนควรติดตามการดำเนินนโยบายเหล่านี้อย่างใกล้ชิดเนื่องจากอาจส่งผลต่อความผันผวนของตลาดการเงินโลก ธนาคารกลางสหรัฐ เฟด ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 0.50% ในเดือนพฤศจิกายน 2024 เพื่อตอบสนองต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจ และเงินเฟ้อที่ลดลงการลดดอกเบี้ยนี้มีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นการลงทุน และการบริโภคอย่างไรก็ตามนักลงทุนควรระวังความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการลดดอกเบี้ยเช่นการเพิ่มขึ้นของหนี้สินและฟองสบู่ในสินทรัพย์บางประเภท เศรษฐกิจจีนเริ่มฟื้นตัวจากการชะลอตัวในช่วงก่อนหน้า โดยมีการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและการส่งเสริมการบริโภคภายในประเทศการฟื้นตัวของจีนส่งผลดีต่อการค้าโลก โดยเฉพาะประเทศที่เป็นคู่ค้าหลักของจีนอย่างไรก็ตามความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศยังคงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตาม ราคาน้ำมันในเดือนพฤศจิกายน 2024 มีความผันผวนสูง เนื่องจากปัจจัยด้านอุปสงค์และอุปทานที่ไม่แน่นอนการปรับลดคาดการอุปสงค์น้ำมันโลกโดยโอเปกและความกังวลเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลสหรัฐ ส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นและลงอย่างรวดเร็วความผันผวนนี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะประเทศที่พึ่งพาการส่งออกน้ำมัน การพัฒนาเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วส่งผลให้ตลาดแรงงานทั่วโลกต้องปรับตัวหลายอุตสาหกรรมต้องเผชิญกับความท้าทายในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานและการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ การเปลี่ยนแปลงนี้อาจส่งผลต่อการจ้างงานและโครงสร้างเศรษฐกิจในระยะยาว ความผันผวนของตลาดการเงินเหตุการณ์สำคัญเหล่านี้อาจเพิ่มความผันผวนในตลาดการเงินนักลงทุนควรเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนและปรับกลยุทธ์การลงทุนให้เหมาะสม การปรับตัวของธุรกิจต่างๆควรปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันและความยั่งยืนในระยะยาว นโยบายภาครัฐรัฐบาลควรพิจารณานโยบายที่ส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากความผันผวนของตลาดและการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี การติดตามและวิเคราะห์เหตุการณ์เหล่านี้อย่างใกล้ชิดจะช่วยให้นักลงทุนและผู้ประกอบการสามารถปรับตัวและวางแผนกลยุทธ์ที่เหมาะสมต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง โอกาสในการลงทุนอยู่ที่นี่แล้ว ลดความเสี่ยงและสร้างผลตอบแทนในตลาดผันผวน เลือกลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายเช่นดัชนี ทองคำ น้ำมันและ Crypto โปรรีเบทสูงสุด 0.72 ดอลลาร์สำหรับบัญชี Standard และ Cent $0.5625 สำหรับบัญชี Pro Zero Raw 1. เปิดบัญชีฟรี 2. ฝากเงิน 3. เริ่มลงทุนในสินทรัพย์ชั้นนำจากทั่วโลก เปิดบัญชีเลยวันนี้ ติดตามข่าวสารและอัปเดตการลงทุนได้ที่ Facebook ตามผมลงทุน Crypto YouTube ตามผมลงทุน Crypto TikTok ตามผมลงทุน Crypto